สามารถที่จะเอากล้องเว็บแคมเข้ามาได้เลยนะฮะท่านผู้ชม ผมก็จะทำการเอากล้องเว็บแคมเข้ามานั้นท่านผู้ชม ก็ไปที่ช่องบวกตรง source เหมือนเดิมหรือว่าช่องที่ 2 เหมือนเดิมนะครับ กดเพิ่มขึ้นมานะครับ กดบวกขึ้นมา แล้วก็เลือกไปที่คำว่า video capture นะฮะ แล้วก็กดตกลง นะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยครับ เป็นจอใหญ่สุดเลยนะ ไม่ต้องตกใจนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าด้านหลังของผมเนี่ยเป็น green screen นะครับ มันจะคีย์สี green screen ออกนะครับ เพราะว่าผมปรับตั้งไว้ ตรงนี้ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วก็อยู่ลิงก์ด้านล่างเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็หลังจากที่เราเอากล้องเว็บแคมเข้ามาแล้วนะท่านผู้ชม วิธีการต่อมาก็คือ การปรับตั้งกล้องเว็บแคมให้มันเล็กลงนะฮะท่านผู้ชม โดยไปเลือกที่คำว่ากล้องเว็บแคมก่อนนะครับ ตรง source ด้านล่างนะครับท่านผู้ชม เลือกกล้องเว็บแคมเสร็จปุ๊บ หรือว่าชื่อ video capture ของเรานะครับ เลือกตรงนั้นก่อนนะฮะ แล้วก็มาที่กรอบของเรานะครับท่านผู้ชมคลิกนะครับ คลิกลากกรอบนะครับ คลิกซ้ายค้างเลยนะ ลากลงมานะครับ ให้เล็กนะครับ ถ้ามันกรอบมันเยอะมากเกินไปใช่ไหมท่านผู้ชม ให้เรากด Alternate นะครับ
Delay เอาแบบต่ำสุดมันค่อยลื่น
ก็ไม่ดีเลย
ไม่เอาแบบ การนั้นต่ำช้าไม่อันนี้มันเป็นการ stream ไง
อ๋อ
เอาแบบช้าสุดมันจะไม่กระตุก การตอบสนองช้าสุด <laughs> แล้ว Capture Window P2 เออ จบแค่นี้แหละ ได้แล้ว ผมได้สัมภาษณ์แล้ว เสร็จแล้วเปล่า ทีวีแล้วไป
หืม
ก็แล้วก็บอกว่าเอาไปเนี่ย
แอบไปเนี่ยแอบไว้ข้างหลังข้างหลังเพราะประตูมันล็อกอยู่แล้วเอ้ยแต่ว่าฝั่งนู้นน่ะประตูปิดตาย
ถือ ถ้าเขาจะเอาเขาเอาได้อยู่ดีนะ
ใช่ไงถ้าแต่เขาก็ไม่ได้เดินมาค้นดูขนาดนี้ไหม
แต่ขี้เกียจ ยกเอาไง
แต่ว่าถ้าเอาแอบไว้ตรงนี้มันก็ดีเอาไว้ห้องก้อยก็ได้
เออเอายกไปเลย เสร็จแล้วป่ะ
ไม่เขาจะติดไอ้นี่โฟมอยู่
ไหนอะ เข้าไปดูเหรอ stream เอาเล่นเกมเหรอ
เขียนแล้ว
ดูเครื่องนี้ก็ได้ เวลานั้นก็สลับปึ๊บนี่ เอาทำไมเครื่องช้า อ๋อใช้2.4เออโอเคเอาตอบสนองช้าได้ไหมวะ